เฮาเสได้อำลาพาจากต่างคนต่างมีภารกิจ โดยผู้ใหญ่มณี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทรายมูล ตลอดจนญาตินั่งมา นั่งเก้าอี้นิมนต์ทุกรูปเลยครับ เพราะว่าพ่อกล่าวคำถวายแล้วยังแล้วกับโยม
โตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสุภูรจีวรานิ สปาริวารานิ ปฏิคันหาโต อัมหากัง ทีฆรตัง ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีท่านสาโรธ พานิชอัตรา เป็นประธาน พร้อมด้วยญาติมิตรทุกท่าน ขอน้อมถวาย ผ้าบังสกุลและจีวร กับทั้งบริวาร ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ผ้าบังสกุลและจีวร กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า มีบิดามารดาเป็นต้น ที่ละโลกนี้ไปแล้ว ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
นะครับอาหารเสริมคุณแม่อ้วนะครับเป็นเจ้าของโรงงาน เพิ่นได้มาถวาย พระคุณเจ้านะครับ ส่วนเขาก็ได้รับบริจาคก็ได้บุญอีกทอดหนึ่งนะครับ ครับก็ขอให้พี่น้องนะครับ เรียนเชิญท่านนายกนะครับอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับพร้อมกับเจ้าภาพผ้าป่าสุขุทุกคนนะครับวันนี้ถือว่า บางคนก็ได้ยินข่าวก็มาบางคนก็ได้บอกโดยตรงนะครับก็มาร่วมถือว่า เป็นบุญเป็นกุศลนะครับขึ้นอยู่กับจิตใจเฮานะครับจิตใจบริสุทธิ์จิตใจสะอาดนะครับที่ทำให้เฮามีความสุขได้นะครับก็คือบุญเท่านั้นนะพี่น้อง ชีวิตคนเฮาบ่มีหยังมากมาย นะครับก็มีบุญกุศลเท่านี้แหละนะครับหลังจากอยู่ปกตินะครับเฮาปฏิบัติอยู่บ้านปฏิบัติอยู่ที่ทำงานได้เบิดนะครับบุญพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวมื้อนี้แสดงออกครับ เรียนเชิญถวายครับ
ขอเสียงมาทั้งพี่บัด ขอทายก ก่อนที่ศิลพร <coughs> เป็นภาษาบาลี ครับเดี๋ยวนี้เวลา10ทั้งหลายที่มาจากสารทิศต่างๆมื้อนี้ ที่เดินทางมา ขออนุโมทนาขอนิมนต์หลวงพ่อมหาตามเวลาอันที่สมควร
ใจดีเศรษฐีใจบุญทุกคน ที่มาร่วม ทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อ สนับสนุน สร้าง ที่สัปปายะอันรื่นรมดอนปูตาบ้านโคกยาวไซมูลของเรา นะก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีเศรษฐีทุกคนจงปลื้มได้หลายอย่างโดยเฉพาะวันนี้เป็นการซื้อที่ดินถวาย แก่พุทธศาสนานะเราจะได้ เป็นมงคลเพราะว่าแผ่นดินถูกเป็นวัตถุสิ่งของหรือเป็นดิน สร้างต้นไม้ใส่ก็ได้สร้างน้ำบูรณะปฏิสังขรณ์ศาสนวัตถุก็ได้ จึงเป็นบุญอันยิ่งใหญ่นะโจร รับข่าวไปเจ้าตรัสว่าสุโขปุญญัสสะอุจสมบูรณ์ตามคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วคือได้สละจตุปัจจัยน้อยมาก มากน้อยตามที่เราสมมติแต่ว่าจิตใจทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ขอบุญ กุศลทั้งหลายไหลกลับสู่ไปอยู่สู่จิตใจครอบครัวของท่าน ขอให้ท่านทั้งหลายมีสุขภาพกายที่แข็งแรงจิตใจเบิกบานอย่าจนอย่าเจ็บอย่าเจ๊งอย่าจากกันขอให้ร่ำรวยรุ่งเรือง รุ่งโรจน์ ต่อไปรับพร
ครับ นิมนต์น้ำพระพุทธมนต์นะครับก็เป็นการเสร็จพิธี
นะโม ตาระโมตัสสะภะคะวะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพาณิชย์อัตรา เป็นประธาน พร้อมด้วยญาติมิตรทุกท่านภัตตาหาร กับทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข
นี่ก็หลายคนดีอยู่เด้อ นะสลาเนาะแต่จำเนียง อาบานวัดที่ เอิ่นกับบัดมาเว้าอยู่นี่บ่ผิดแล้วเนาะ
1กับ0เด้อบ่แม่น1ซื่อๆนะครับ1ซื่อๆนี่ท่านประธานเตี้ยถ้า1กับ0นี่พรรคพลังประชารัฐท่านธวัชชัยของผม1กับ0ท่านว่าได้เบอร์10นี่มันจึงมีแนวคำ นะครับมันยังบ่ลงไซมูลชาวบ้านไก่เฮียงเคียงที่มาเอาบุญ น้ำหลวงพ่อ มื่อนี้เป็นบุญใหญ่ครับการซื้อที่ดินถวายสงฆ์นับเป็นทานมหาทานอย่าง
ขอเสียงนะครับพี่น้องขอเสียงสวดๆนะครับเบอร์10นะครับเด้ออาจารย์ดร.สนุกสิงห์มาศ พี่น้องคือว่าขอเข่ง <laughs> ว้ายพี่น้องคือตกข่าวแต่ <laughs> ซึ่งเป็นเขตเลือกตั้งนะครับ ที่สองเนาะ นะครับ ครับอันดับต่อไปนะครับพระสงฆ์เพิ่นฉันเข่านี่ก็คือสิบเป็นการรบกวนเนาะพระคุณเจ้าเนาะพระอาจารย์ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย นะครับ อันดับต่อไปผมขอกราบเรียนเชิญ อาจารย์พ่อ นะครับอาจารย์ดร.วินยูยุพลิตนะครับพบปะสังสรรค์กับพ่อแม่พี่น้องบ้านโคกยาวหมู่8หมู่9แล้วก็พ่อพี่น้อง
สนุกสิงห์มาศ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพทั้งหลาย บางคนก็ที่จำผมได้เนาะบางคนก็ที่จำบ่ได้ นะครับ เคยเป็นผู้แทนสมัยก่อนพี่น้องเคยสนับสนุนผม เคยที่จำบ่ได้ดอกตอนนี้ผมก็อายุหลายแล้ว86 ปี นะครับ แต่พอดี <laughs> ได้รับหนังสือเชิญมาทอดผ้าป่านะแม่ นะครับมาทอดผ้าป่าใน ดอนพุตา บ้านโคกยาวนี่แหละก็เลยได้ร่วมเดินทางมา ทำบุญนำ นี่แหละสาเหตุที่ได้มาวันนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่มาทำบุญมื้อนี้นะครับให้มีความสุขความเจริญ นะครับให้ถูกลอตเตอรี่ทุกๆคนนะครับรางวัลที่1ที่2ที่3มาแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาให้พี่น้องได้ม่วนได้ซื่นกันก่อน ประเพณีสงกรานต์เนาะครับเนาะโดยเฉพาะพวกผมนะครับผู้นำท้องถิ่นผมเองก็ดีนะครับแล้วก็ท่านนายกอบตเองก็ดีเนาะครับมีหยังให้รับใช้เนาะครับมีหยังที่จะให้เติมเต็มความสุขพ่อแม่พี่น้องก็ยินดีเนาะครับยินดีเป็นผู้สนับสนุนตลอด เนาะครับโอกาสนี้
ที่โต๊ะรับประทานอาหารครับท่านสจท่านนายกครับ เชิญรับประทานอาหารก่อน นะครับเชิญครับ ครับความร่วมมือจาก คุณป้าธัญญา นะครับคุณป้า ปั้ว นะครับซึ่งมีสมุนไพรมาแจกนะครับแล้วก็บุตรสาว ก๋วยเตี๋ยวคุณอ้อ นะครับ วันนี้ขอขอบ
ค่ะก็ในนามลูกหลานบ้านโคกยาวคุณพ่อก็ ชื่อนายเดชอบอุ่นนาอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็คุณพ่อโสภาเนี่ย เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆก็เรียกท่านว่าพ่อนะคะ ก็พอดีท่านได้ ย้ายมาจำพรรษาที่นี่ไม่เพราะก็แพทย์แผนไทยของเราส่ง เรือนจำกรุงเทพมหานครช่วงโควิดเราส่ง เป็นล้านกระปุกนะคะโดยคุณ ขอเอ่ยชื่อนะคะโดยคุณสนธิลิ้มทองกุลเป็นผู้จ่ายเงินเราแต่เราก็บริจาคให้ลงเรือนจำทั้งหมดเลย ไม่มีใครเสียชีวิตเลยช่วงโควิดนะคะก็เลยมีความประสงค์ว่าเรามียาอยู่แล้วก็เอามาจำหน่ายพี่น้องประชาชนใครอยากได้ยาสมุนไพรก็แจกทุกท่านนะคะแจกจำหน่ายไปให้ทั่วถึงกันนะคะเพราะว่า เยอะมากเอามาไม่ได้เพราะว่ารถเก๋ง อันนี้เป็นขิง คือทุกคนสมุนไพรรู้จักขิงกันอยู่แล้วแต่ว่าจะรับประทานทุกมื้อเป็นไปไม่ได้ ก็เลยใส่แคปซูล อันนึงนะคะขับลมในลำไส้ ท้องอืดแล้วก็ ไขมันในเลือดนะคะขิงมันจะให้ความร้อน ทานวันละ1แคปซูลตอนท้องว่างนะคะพวกไขมันในเลือดไขมันอุดตันเส้นเลือดนะคะ แล้วก็ทานได้แล้วก็ขิงนะคะแล้วก็อันนี้คือฟ้าทะลายโจรทุกคนรู้สรรพคุณแต่อย่าทานประจำนะคะมันจะอันตรายต่อไตฟ้าทะลายโจรให้ทานเฉพาะเมื่อมีอาการเจ็บคอหรือเป็นหวัด เจ็บคออัดไปเลย 3-4 เม็ดรุ่งขึ้นหายเลยคือฟ้าทะลายโจรนะคะโควิดจะกลัวตัวนี้อันที่สองอันที่สามนี่คือกระชายขาวอันนั้นค่ะ กระชายขาวเนี่ยมันจะ ต้านโควิดได้อันดับหนึ่งเลย แต่กระชายขาวจะมีคุณสมบัติพิเศษคือบำรุงกระดูกบำรุงสมอง นะคะแล้วก็ บำรุงกำลังก็ทานได้วันละ1แคปซูลนะคะแล้วก็ตีผลานี่ตีผลานะคะตีผลาเป็นวิตามินซีมีมะขามป้อมมีสมอพิเภกสมอไทยทุกสมออยู่ในนี้นะคะ วิตามินซีจะสูงก็รับประทานได้ทุกท่านค่ะนี่คือตีผลาสรรพคุณทุกท่านอยากรู้ก็ใครเล่นอินเทอร์เน็ตเป็นก็ search ดูในเน็ตได้นะคะทุกอย่างมีหมดใน YouTube นะคะ ค่ะขอกราบ กล่าวแค่นี้ขอกราบนมัสการคุณท่านกราบทุกท่านค่ะคงจะ ต้องอำลากับพัทยาเพราะว่าเลี้ยงสุนัขจรจัด อยู่ที่บ้าน15ชีวิตอยู่ข้างนอกอีกเกือบ100ชีวิต ก็มียายอายุ80มาอยู่ด้วยเมื่อเช้าโทรไปบอกยายบอกยายอยู่คนเดียวเป็นห่วงบ้านก็ จะขอลาทุกท่านแล้วก็เจอกันใหม่อาจจะ มีปัจจัยอาจจะสมทบมา ทำเรื่อยๆแล้วก็จะแจ้งข่าวมาทางญาติพี่น้องนะคะทางกรรมการวัดค่ะมีบัญชีอยู่แล้วบางทีก็ยังเก็บไม่ได้ก็มีก็เดี๋ยวจะทยอยเข้าบัญชี